ขอโทษทีครับ FC ครับเมื่อกี้ ติดสายโทรศัพท์อยู่นะครับ โอเคนะครับ FC ครับเรามาชมเหลี่ยมแก้กันนะครับคราวนี้ไม่ได้ข้ามหัวแปรนะครับ เป็นตะกร้อแรกข้ามฟรีกันนะครับระหว่างพม่าขยี้ครับฝั่งนี้ครับ พม่าจาก ปีนังนะครับคลองเตยครับฝั่งโน้นเป็นพม่าอยู่แถวนี้ครับสะพานพุทธเนี่ยครับซ้อมอยู่ที่สาทรเนี่ยครับเป็นพม่าเหวยครับ แล้วจับคู่กันนะครับฝั่งนี้ตัวคุมก็เป็นน้องปอนครับ คลองเตยครับ ฝั่งโน้นเป็นดาบค็อปสารคามครับตัวคุมเหมือนเดิมครับ นี่ครับมาดูครับลูกทำฝ่าเท้าของเมียนมากันนะครับ วันนี้เราก็ ชมกันไปนะครับ สนามแห่งนี้บอกว่าเตะกันได้ถึงสว่างเลยครับวันนี้ครับ ถ้านักกีฬามาก็ อยากเจอใครนะครับเหลี่ยมไหนคุยกันได้ครับ มีรับให้ครับ นี่ครับบรรดาเมียนมาครับนี่ครับ นักกีฬาครับ อยู่โน่นก็มีครับนั่งอยู่ไกลกันนะครับ ตามบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวครับสกอร์ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วครับ อันนี้เกมเท่าไหร่นะเกม10แต้มหรือเกมเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ ไม่ได้เกม12แต้มแล้วเขาลดแต้มลงนะเพราะว่าข้ามฟรีครับ1-0ครับฝั่งโน้นได้แต้มนะครับ 1-0 น้ำแล้วตอนนี้0-1ครับ ยอดครับ โอ้ดูดาบครับยกมาโอ้ยเหวยครับลูกนี้เหวย ได้แต้มครับ1 เท่าครับ หยอดอีกครั้งครับคราวนี้เหวยออกครับ0 1-1ครับ 1-0 โอ้ 1 อโทษทีครับผมก็หลงโอ้หล่นแล้วครับ เอาแล้วแต้มแล้วครับแต้มแล้วครับถ้าอย่างนี้สกอร์ครับ 2-1 โอ้ยกล้นครับยกล้นไม่ได้นะครับ น่าจะเกมที่10แต้มนะครับ2-1แล้วครับ ห่าง ไม่ห่างครับพอดีครับลูกทำครับ อ้าวสู้ๆครับ พม่าเว้ยพม่าขยี้บอกสู้ๆครับ1-2ครับ นี่เราพยายามเสิร์ฟไปหาเจ้าเหวยนะครับ รับเอารับเอาครับ 2-1ครับ ห่างแล้วครับห่างแล้วครับโอ้ยดาบครับลูกนี้ครับ วิ่งไม่ถึงครับ ลูกแก้ไขครับ1-2นะครับทำเอง ทำเอง ยังไงครับล้นไป โอ้โห ปึ๊บ หัว ไปได้ไหมโอ้โหสุดยอดมากครับ เหยียบสุดยอดจริงครับ โอ้ยเอาแล้วครับ3-2ครับ อย่างนี้ครับเกมข้ามหัวก็แบบนี้แหละครับ3-2ครับเอาไปใส่ครับเจ้าเหวยครับ โอ้เสิร์ฟดีครับ โอ้ครับ พม่าเหวยครับ4-2ครับ 4-2 หยอดอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ไม่ข้ามครับ เอาญาติกันได้ไหมยังได้ครับ วึบโอ้ยดีนะครับโดนหัวคนเดียวครับ เสิร์ฟดีมากครับดาบครับ สามารถทำให้คนเอาหัวชนกันได้ครับ เอาครับ โอ้ ลูกนี้ครับ เหยียบเริ่มจะไม่มีแรงแล้วเจ้าเหวยครับเพราะว่าลูกมันห่างครับ มันต้องมีปีหัวเน้นนะครับลูกเหยียบครับ ออกไหมไม่ออกครับลูกนี้ครับ โอ้ยลูกของ เจ้าขยีครับ ขาขึ้นขางองอไว้ครับขาพับนะขึ้นขาแบบพับขาไว้ครับ ยืดใส่ตะกร้อเลยครับยอดโอ้ย เอาละถ้ายกแบบนี้เอานี่เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา มาเหวยนี่เกี่ยวเอา แกชอบสไตล์ของแกนะครับสไตล์ของน้องเขานะครับ ไม่มีอะไรครับพม่าเหวยครับ นิสัยดีนะครับนิสัยดีครับพม่าเหวยครับ เอาญาติกันอีกแล้วครับฝั่งนี้ครับ ยังไงครับลูกนี้ป๊าดลูกนี้ครับโอ้ยลอยตัวงอเหมือนงู จะฉกเหยื่อเลยนะครับ ลูกทำของขยีครับ ครับ ไปครับ ไปหลังไหลถึงไหม เอาครับโดนเข่าครับน้องปอน ปอนเอาแล้วครับโอ้เกมเกี่ยวเนี่ยมันผิดกันแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้คนละอย่างเลยครับข้ามหัวกับข้ามฟรีครับ5แล้วนะครับ5-2ครับ เปิดเข่าล่างเล่นเองนะครับ ล้นไหมโอ้โหยังตันครับ ออกอาการแล้วพม่าเหวยครับถอดรองเท้านะครับพม่าเหวยครับถ้าข้ามฟรีครับถอดข้างหนึ่งนะครับ พม่าของแท้เวลาทำข้ามฟรีต้องถอดรองเท้าครับ ไม่ใช่มินละยีครับจะใส่รองเท้านะครับ ดูครับเหวยตรงนี้ครับ ตกใจหมดครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องครับ มันโดนน้ำครับ FC ครับ มันสว่างสว่างเลยนะครับ เอาครับ2-5นะครับ ล่างเล่นเองเลยโอ้ยยังไงปาดโอ้โห บอกว่าไม่ต้องห่วงครับโบกมือบ๊ายบายให้ฝั่งตรงข้ามครับบอกว่าไม่ต้องมาตกใจด้วยครับ ไม่มีปัญหาสำหรับพม่าขยีบอกครับนี่ครับ ถุยส กายครับทักทายนะครับอุ้ยเสิร์ฟยังไงพลิกลงเลยครับปาดลูกเสิร์ฟครับ ลูกเสิร์ฟไต่เน็ตครับ มีทุกรูปแบบเลยครับลูกเสิร์ฟครับ6แล้วครับ6-2ครับ ไปหาเจ้าเหวยคนเดียวครับ วันนี้รับเหมาครับ รับเหมาแล้วเหวยครับ เมียนมาเหวยรับเหมาแล้วครับโอ้2-6 2-6ครับสกอร์ 2-6 โยงหลังเสร็จเลยครับ เรียบร้อยครับนี่ครับไม่มีปัญหาแล้วครับนี่ครับ ระดับนี้ครับจะมาโยงหลังได้ไงครับ ดาบเขาคิดผิดแล้วครับ เวียนระดับนี้เลยจะมาโยงหลังไม่ใช่ป๋าเตี้ยครับจะมาโยงหลังใส่ป๋าเตี้ยได้ไงครับ ระดับคนหนุ่มเขาครับโยงใส่เขาไม่ได้แล้วครับ โอ้นี่ครับต้องเสิร์ฟแบบนี้ครับเสิร์ฟดี นี่ครับ เปิดดีก็ยกดีก็เอาไปครับถ้าเปิดเพี้ยนยกเสียแล้วก็เรียบร้อยครับ มาวัดกันอยู่ตรงนี้ครับ2-6ครับ FC ครับ น้องบอล เวอร์ไหมเวอร์ไม่ถึงนี่ครับยกล้นก็เรียบร้อยครับแต้มครับ นี่ครับถ้ายกล้นนี่ ต่างคนต่างพลาดไม่ได้ครับ3-6แล้วครับ3-6ครับ 6 ที่ 6นี่ครับก็ดีครับลูกนี้ถ้าข้ามก็ คนไม่มีรองเท้าก็เปิดยากครับ ขาดใจมันชิดเน็ตที่สุดแล้วครับดาบครับเสริมเมื่อกี้ครับ ปัดเข้าไปครับ ห่างห่างห่างโอ้ย ปาดสกูตูดครับ <laughs> โอ้มันโดนหน่อยเดียวครับ ถ้ามีรองเท้าก็น่าจะได้ครับถ้าเงินไม่มีรองเท้าครับ3-6ครับที่ 6โอ้ยเสิร์ฟดีครับลูกนี้ลากเล่นเองครับ ปึ๊กโดนเกี่ยวแล้วจับครับ เอาแล้วครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ5แล้วครับ5-6ครับกลับมาสูสีกันอีกครั้งครับ น่าจะเกม10 แต้มนะครับคู่นี้ครับ เพราะว่ามัน เวียด15 นาทีเขารอเยอะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับทำเองอีกแล้วครับ นี่ครับ เราอยู่ที่สนามสาทรนะครับวันนี้ครับ เหวยเปิดครับดาบครับไหลเข้ามาห่างแล้วครับ โดนมาโอ้ยน่าจะได้ทั้งหลายลูกครับ ผมมองเห็นอยู่นี่ประมาณ3 ลูกครับ เอาดาบครอบครับ ดาบครอบจะคว้าชัย2เกมไหม หรือว่าจะเจ้ากันครับ5-6แล้วนะฝ่ายซิก โอ้ยเสียแล้วครับเสียแล้วครับเสียแล้วครับ เสีย โน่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 
โอ้นี่นี่นี่
โอ้ พม่าเบยว่ามันล้นเยอะครับ พม่าขยับ น้องปอนบอกว่าตามไม่ตาม บอกว่าล้นเยอะไม่ถึงครับโดนหัวเจ้าครอบ ดีครับลูกยกดีครับ สกอร์ตอนนี้อยู่5-6นะครับเป็นฝั่ง ปีนังนะครับ ขึ้นนำอยู่นะครับ ถือว่าเจ้าสนามก็ว่าได้นะครับฝั่งโน้นนะเพราะว่าซ้อมอยู่ที่สาทรประจำนะครับ เปิดหัวดีครับ ดีครับ มาเลยมาเลยมาเลย เกมกี่แต้มครับเย เกมกี่แต้ม เกม10เหรอ10อ๋อเกม10ครับเกม10ครับ เกมที่10แต้มนะครับ เส้นชัยครับ โอ้4-6นะครับโทษทีครับเพราะฝั่งนู้นได้2แต้มนะครับและได้2แต้มก็เป็น4นะครับโทษทีครับผมขานผิดนะครับนึกว่า5ครับ4นะครับ 6-4 4-6ครับ เสิร์ฟดีครับ พอดีครับ พอดีเลยโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้ครับ โอ้ยเปิดดียกดีมากเลยครับ ยกที่เดิมที่เดิมเลยครับ หยอดครับเปิดด้วยเข่าครับ โอ้ยลูกนี้ครับ <laughs> เหยียบมาใส่เกี่ยวไม่ได้ เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ครับ โอ้ย โอ้ยเอาใหม่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับ สำหรับพม่าขยีครับเสิร์ฟดีแล้วครับโอ้ ครับ6-4นะครับ เปิดหัวไป รับเอา <laughs> มาสิ <laughs> พม่าพยีพม่าเหวยครับฝั่งโน้นครับ4-6ครับ ปอน หล่นครับ เอา โอ้มันแรงครับเอาแล้วครับ5-6ไปแล้วครับ โอ้ยลูกนี้ครับพม่าเหวยเหยียบออกครับลูกนี้ครับเอาแล้ว6 เท่าแล้วครับ เอาแล้วคนละ4 แต้มแล้วครับคราวนี้ครับ ทีมงานภูเก็ตสู้ๆครับสมชาย บอกครับ ครับสู้ก็สู้ครับทีมงานภูเก็ตครับ 6เท่ากันแล้วนะครับ ลากแล้วครับลากแล้วครับ โอ้ลูกก่อนเหยียบบอกครับ ครับ เราดูน้องปอนครับเสิร์ฟครับ6-6ครับ เปิดด้วยหัวครับ เอาไปมาพวกนั้นไล่มาโอ้โห4แต้มรวดเลยครับ ฝั่งนี้โดนล็อก6เลยครับ คลองเตยครับตลาดคลองเตยครับโดนล็อกครับ6เท่ากันครับเกม10แต้มนะครับ เอายังไง ไป โอ้ยลูกนี้ครับ ดีมากครับ เอ้ยเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ โอ้ยกดีครับ โอ้ยกดีครับ เสิร์ฟดี คนยกดีมากครับ
แก้แก้ ยังไงเราอยู่ด้วยกันกระแดงก็เตะไหมเนี่ยไงเนี่ย เรียกกระแดงอยู่ด้วยกันพร้อมเลยยังไง ไม่เตะมาอาทิตย์เลยนะไงเตะไหมเนี่ยไง
โอ้ไม่ข้ามครับ
ตะกร้อนำ8-1เลยไม่แก้ตะกร้ออะไรนำ8-1นำ8-1ไอ้ตะแดงกันค่ะผมจะตายอีกแล้ว
2-1เหรอ
นำ8-1
ไปชนะเขาได้ไง8-1
เร็วๆยีได้ยิงจำนะ รถยีรถ
โอ้ลูกเข้าหัวนี่คือสั่งขนมกินได้เลยนะครับสำหรับพม่าขยี้ครับ สุดยอดจริงครับ โอเคจ้าป๋าเตี้ยมีเหลี่ยมไหมครับวันนี้ครับ มีแล้วครับแต่มันดึกเกินแล้วไม่เตะแล้วครับคู่ต่อสู้หนีแล้วว่าจะเดี่ยวป๋าหยัดครับป๋าหยัดไม่เตะแล้วครับ อีกเหลี่ยมหนึ่งว่าจะเตะกับหมวดชาติหมวดชาติก็ไม่เตะแล้วครับมันดึกครับอย่ากิน น้ำ ปานะไปแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ เหยียบแรงมากครับ เกมที่10แต้มนะครับ6-7ครับ 6-7 ไม่มีคนเอาโอ้7เท่าครับ ถ้าเสิร์ฟเบานี่รับได้นะพอดีลูกมันแรงครับ สุดยอดครับขยี้ครับเดชนาบอกครับป๋าพงครับ ไล่อีกแล้วครับเส้นครับขาขวาพอดี นี่ครับยกพอดีมากครับ ตอนนี้ฝั่งโน้นขึ้นนำไปแล้วนะครับ โอ้7เท่ากันนะครับตัวที
น่ากลัวชิบหายเลย
อืม 7-7ครับ ดูครับกว่าจะได้กันแต่ละแต้มครับไล่ขาขวาครับ ล้นไหม เอาไปใส่ครับโอ้โหลูกนี้ครับ กลัวครับกลัว กลัวเวอร์ครับกลัวโอเวอร์ครับมาเหวยโดดหลอกครับกลัวเหมือนกันนะใครเขาต้องกลัวแหละครับ FC ครับ7-7นะครับ วึบ ห่างแล้วครับ ได้แล้วครับ
เฮ้ยงานเข้าแล้ววะเนี่ย
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับโอ้ ฮะ
งานเข้าแล้วเว้ย
โอ้ฟาว ฟาว ฟาว โอ้
ฟาวตรงไหนกรรมการ
ไม่ใช่ หิวน้ำแห้งเอาน้ำนี้ถุงข่อยไหมเนี่ยถุงเหลืองๆข่อยนะขวดนี้ไงเด้อ ถุงเกลือข่อยละ ขวดน้ำบริการขายก็มีนะ ไม่ต้องไปกินไกลครับแต่ป๋าเตี้ยกินน้ำเย็นไม่ได้นะครับต้องกินน้ำอุณหภูมิธรรมดาครับ ขวดยังไงไหมอยู่หันไหมขวดใหญ่ไหมขวดใหญ่ไหมขวดใหญ่ขวดใหญ่ เอาครับ7-7นะครับ โอ้ยไม่อยู่ครับ
ถือให้
ขอกินน้ำก่อนนะ
งานเข้าแล้วครับไอ้เหวยเกี่ยวได้
เอา โอ้ยพม่าก็เหยียบนึกว่าลูกหล่นครับแต่มันไปโดนขาของ พม่าเหวยครับ สุดยอดมากครับพม่าเหวยครับ8-7ไปแล้วครับ เขาก็เล่นดีครับฝั่งโน้นนะ ถือว่าพม่าเหวยนี่ก็เล่นดีครับเล่นดีมากครับ8-7นะครับ เกมที่10แต้มเท่านั้นนะครับ มาผ่ากลาง พอดี นี่ครับพอดีครับ ก่อนเขายกอย่างนี้ครับแต่พม่าเหวยไปเหยียบก็พม่าขยีไปเหยียบออกครับ
ใจอยู่เยอะแยะแต้มอ่ะ100 กว่าแต้มนู่น
ปาดลูกเสิร์ฟเนี่ย2 ลูกนะครับลูกเสิร์ฟแบบนี้ครับลูกเสิร์ฟไต่เน็ตนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับพม่าขยีครับ โอ้เสิร์ฟไต่เน็ตเลยครับ ลูกเสิร์ฟงูฉกครับดูขาพลิกอีกแล้วครับ โอ้ย แต่ก็ครับ มันจริงครับคู่นี้ครับ กลับมาเท่ากันจนได้ครับ8 เท่าครับ โอ้ยลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ เอาครับพม่าเหวย โอ้ยเสิร์ฟดีครับ9แล้วครับแต้มเดียวเกมครับ สุดยอดจริงครับลูกเสิร์ฟแต่ละคนเนี่ยเสิร์ฟแปรนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้เสิร์ฟฟรีครับโอ้เสิร์ฟดีจริงครับ อ๋อเสิร์ฟมาจากหลังคอร์ดนะครับ FC ครับ ฝั่งนี้ขึ้นนำ6-4นะครับนึกว่าแบเบอร์ไปแล้วนะครับ สกอร์ครับ เอา one more game ครับ เกมที่10แต้มนะครับ10-8นะครับ9-8
ล็อกกันอยู่แล้วคุณจะพูดอะไรแต่ก็
นะครับ
ให้ไปโยกต่อลอง ลองก็ถูกแล้วไงมันกลัวอะไร มันไม่มีแล้วเขาจะไปต่อสองน้ำเต็มเดียวมีแล้ว
<laughs> เอาครับมาดูกันต่อครับ FC ครับโอ้สุดมันครับมณฑลแท้จงครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่เข้ามาเลยครับ ครับ 9 ต่อ
ไปเลยยี่มั่นใจเยี่ย
8-9ครับ ดูครับลูกเสิร์ฟไปแล้วครับนี่ครับ เสียไปแล้วครับโอ้9 เท่าครับ9 เท่าครับเอาแล้วครับ ดูครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับนี่ครับ โอ้ครับลูกเสิร์ฟครับขยี้ครับ แกเสิร์ฟพลิกเน็ตได้3 ลูก 4 ลูกไปแล้วนะ ที่ได้แต้มในนี้คือ3 ลูกครับ นี่ครับ เอาครับหลบไปครับ เอาครับลูกเดียวเกมครับเกมที่10แต้มครับตอนนี้9 เท่าครับ one more game nine all
เสียสองฝั่งสามฝั่งแล้วใครชนะก็เสียหมดแล้ว
ไปอีกครั้งหนึ่งเอาดาบครับ โอ้ยลูกเสิร์ฟครับ เป็นไปได้ครับดาบครับครับพลิกแพ้ครับ โอ้ฝั่งนี้พลิกชนะครับโอเคครับ FC ครับ โอ้สุดมันครับผมโอเคครับขอบคุณครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยครับ FC ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ